โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับครัวบ้านทุ่งนะคะสไตล์สาวใบหม่อนมื้อนี้มาเบิ่งว่า นะคะใบหม่อนมีเมนูหยังมานำเสนอพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้กุ้งนะคะได้ กับหอยมา แล้วก็ ก็บอกไม้ไผ่พี่น้อง ก็เลยว่าสิเฮ็ดหลาม ทะเลเดือดนะคะสู่พี่น้องเบิ่งอ่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องอุปกรณ์ของเฮานะคะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะที่เตรียมไว้นะคะเห็ดเฟือง แล้วก็กุ้งนะคะที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแกะเรียบร้อยแล้วก็มีหอยที่ล้างนี่ค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกค่ะพี่น้องเอามาใส่ เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยที่ขาดบ่ได้พอสิมาเฮ็ดหลามกันพี่น้องบางคนอาจเคยได้ยินแต่ข้าวหลามเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่ง หลามทะเลกัน อันดับแรกค่ะพี่น้อง ซอยตะไคร้กับข่าก่อนค่ะ ซอยตะไคร้ ยัดลงไปเลยค่ะพี่น้อง ยัดลงไปใน บั้งข้าวหลามเฮา นี่ค่ะสอง สองกีบ ข่าค่ะพี่น้อง ซอยใส่นะคะจักหัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่สีหลายๆเติบก็ได้ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เด็ดเอาก็ได้ค่ะพี่น้องใบมะกรูดบ่ต้องซอย ยัดลงไปค่ะ เราลงไปเลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ กุ้งค่ะ หนึ่งนะคะ สองตัว สามตัว กะใส่แล้วแต่ผู้ใดมักนะคะใส่สามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่ พี่น้องป้องไปเฮามักแต่เดี๋ยวนี้ใบหม่อนสิใส่สองเทื่อนะคะ ก็ใส่หอยแล้วก็ตามด้วยโอ้ตาย เห็ดเฟืองนะคะใส่ลงไป ต้องต้องกระทุ้งมันน้ำเลยพี่น้องให้มันลงไปฮอดก้นมัน ใส่เห็ดเฟือง เสร็จแล้ว สั่นอันฮอดเครื่องฮอดเครื่องแล้วค่ะแล้วก็สิมาใส่ตะไคร้อีกนะคะเครื่องกลางมัน ซอยเลยค่ะ ซอยเลยแล้วก็ ข่า กับใบมะกรูด ใส่อีกค่ะพี่น้อง ใส่จักสองสามใบก็ได้เพราะว่าเขามีข้างใต้มันแล้ว ยัดลงไปเลยค่ะ ยัดลงไปดีๆเลย นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง จากกระบอกระบาดนี้เราก็สิมาเติมน้ำค่ะพี่น้อง น้ำเราก็สิปรุงก่อนเด้ อันดับแรก น้ำเปล่านะคะใส่ลงไปโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ นมข้น เนี่ย ใส่ จักสองทัพพีก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเกียร์ค่ะ เกียร์บันดุง เว้ยภาษีว่าโฆษณาให้เพิ่นเลย กลายเป็นบันดุงหน้าเลยแวะซื้อเอาถือกถือก ห้าสิบบาทได้เป็นกระสอบ ก็เลยซื้อมาบัดเทื่อผ้าแม่บ้านจำซันเด้ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง คนละค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายละค่ะ ใส่ลงไป อย่าอย่าใส่หลายเด้อค่ะผมสิหล่น ไม่เหมือนกินแต่น้อยจนใหญ่ผมบ่เคยหล่นจักเทื่ออีหลี เบ้ย กะพริกเผาค่ะพี่น้อง พริกเผาคือบ่ถึงเนาะ ขออนุญาตค่ะ เคี่ยวก่อน นี่เนี่ยกินเฮาเป็นหยังดอกเพราะว่าใบหม่อนทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างวางไว้นี่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ตีให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่ค่ะสีสัน สีสันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิมาทำการ เท ใส่นะคะพี่น้องเคยเห็นบังข้าวหลามบ่ บังข้าวหลามมันสิใส่ข้าวไปเต็มๆแล้วก็สิใส่น้ำมานี่เราก็คือกันค่ะ ใส่น้ำลงไป กะว่าให้มันท่วมขึ้นมาฮอดกุ้งทีละค่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เฮีย ถ้ามันถ้ามันบ่เต็มเราก็ใส่น้ำตื้มได้เนาะค่ะ เพราะใบหม่อนกะว่าปรุงไว้กะว่าให้มันเข้มๆสีเข้มๆแหน่จักหน่อยละ อืมขออนุญาตค่ะพี่น้อง เทเลย นะคะ ใส่ไป บ่ทันถ่วมปานใด ใส่นมลงไปอีกพี่น้อง ให้มันถ่วมเลยเด้อค่ะให้มันถ่วมมัน ขึ้นมาเทิงๆพี่ เนี่ยค่ะ พอดีละ พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งใส่ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราอัดปากกระบอกมาเลยพี่น้อง อัดเข้าไป แน่นๆค่ะ เลยแบบนี้ นะคะแล้วเราก็สิมาทำการเผาค่ะพี่น้องบัดนี้ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยพี่น้อง ไฟลุกบุ่มๆนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ใส่ไฟกลางๆเด้อพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนหลายก็บ่สุกใส่ไฟแห้งหลายก็ไหม้ค่ะ แล้วก็ค่อยเบิ่งมันว่า ค่อยพลิกนะคะพลิกกลับด้านกลับไปกลับมานะคะ อันนี้เราก็ เผาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่ามันสิสุกแล้วมันเริ่มมันสิมีกลิ่นหอมเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราสิมารอเบิ่งตอนมันสุกนะคะ แต่สำหรับพี่น้องนะคะท่านใดที่ มักนะคะหรือว่าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็เพื่อบ่พลาดนะคะการติดตามในคลิปต่อๆไปก็ฝากกดกระดิ่งไว้นำนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงแห่งใจนะคะให้สาวใบหม่อนได้มี โอกาสทำคลิปต่อๆไปนะคะให้พี่น้อง เฮาได้ติดตามเบิ่งนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ